วันนี้เราอยู่กันที่นครปฐมครับ เป็นร้านที่สองของวันนี้นะครับ ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ไทยนายโต้งห้วยพลูเจ้าเก่านะครับ ก็อย่าเสียเวลาดีกว่าครับ ลองไปชิมรสชาติกันดีกว่านะ ไปเลยดีปะใสๆอ่ะสุดยอดเลย
อืม
ครับผมครับ ใสๆ
สดชื่น โล่ง
ใสนุ่มๆ
ดี อารมณ์เหมือนกิน ทำก๋วยเตี๋ยวกินเองที่บ้านอ่ะน้ำต้มไก่
อืม
เออ
ของผมนี่
หอมหอมหอม
มีไข่ตรงนี้ด้วยแหละไข่อะไรนะ
ไข่อ่อนนะ
ไข่อ่อน
โอ้ยดูพริกดิเผ็ดแน่นอนเลย
นี่ละเอียดยับเลย
อืม
น้ำซุปใส่จิ๊บเลย เอ้ย
เฮ้ย เป็นไงครับเฮียไก
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มน้ำปลาที่เขาพูดอะ
่ เออ
ใช่ไหม
ใช่ ไม่มีซีอิ๊วไม่มีอะไรเลยมีเกลือกระดูกไก่แล้วก็
น้ำปลา หนัง ใครชอบกินหนังไก่อะ
อืม
มากินร้านนี้นะ หนังไก่กรุบมากเลยนี่
อืม
เล็กเขาจะตัวใหญ่ ตัวใหญ่นิดนึง นี่เล็กเขา
หนังไก่ครับหนังไก่หนังไก่
วันนี้เราได้
อืม
กลับบ้านแล้ว ปิดจบกันที่ร้านนี้เลยนะครับ แวะมาลองดู
ไก่อร่อยอ่ะ
เนาะ
หนังไก่อร่อย มีรสชาติ
ยังไม่ปรุงเลยนะ ยังเพลินขนาดนี้เข้าใจแล้ว
แล้วทำไมเราถึงขายดี
อืมว่าทำไมถึงต้องมากินไก่
ไก่เขาเนี่ย ไก่เขาแบบไก่
พอเที่ยงปุ๊บลูกค้ามาแล้ว
แล้วกินสนุกอ่ะ
อืม
ได้เคี้ยวได้อย่างเงี้ยนะ
ได้
สองร้าน
วันนี้เรามาแวะ แป๊บหนึ่งได้สองร้านก็ถือว่าโอเคแล้ว
ได้สองร้าน
เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเก็บร้านที่ยังไม่ได้ไปนะฮะ
อืม
แต่ว่า สองร้านนี้อร่อยครับ
อร่อยเลย
อร่อยไม่ผิดหวัง
ต้อง
ก็แต่ละภูมิประเทศรสชาติอาหารแต่ละบ้านเมืองก็จะไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
ที่นี่ก็มีเอกลักษณ์ที่ดีครับอร่อยเอกลักษณ์เขาอร่อย
ใช่ใช่ใช่
คือสตาคืออะไรเทสอาหารที่นี่ดีเลยล่ะนครปฐมเป็นเมืองของอร่อยเยอะต้องยอมรับ
ดีดี ใช่ใช่ใช่
ตกใจหลายอย่างเหมือนกันเมื่อกี้
ไอ้นี่ไอ้นี่ไปวิ่งมาหรือไปกินมาเนี่ย
โหไปอาบน้ำมา
<laughs>
ไปไปไอ้นี่เล่นน้ำมา
ไปเล่นน้ำหรือไป กิน ของอร่อยมา
เล่นน้ำสงกรานต์นะ เดี๋ยวถ้าวันไหนมีโอกาสได้อยู่ตอนเย็นๆก็อาจจะไปพระปฐมเจดีย์
ได้บูอีก ได้บูใช่พระปฐมอีก
ใช่แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่กัน
โอ้ยแค่นี้สองร้านนี่ก็เอาเอาเรื่องกันนะ
ใช่ ใช่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะได้
มาใหม่
มาที่นี่แน่นอนได้มานอนนี่หรือได้มาทำงานที่นี่สักสองวัน
อ่า
เดี๋ยวเราจะพาบูตอนเย็น วันนี้เรากลับบ้านกันก่อน หนองแคเราก็ยังมีของให้กินอีกเยอะ
เยอะเยอะ
กลับไปบูหนองแคต่อ
โอเค
โอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ
บาย